หมากเบน หมากเบน หมากเบนบ้านบ่าวบัวไลเอิ้น นี่ แซ่บ หน่วยมันก็จะส่ำหมากตะกบนี่แหละ แซ่บ หวาน อันนี้หมากเบนพี่น้องเอ้ย สุก สุกเต็มต้นเลยนี่ อยู่ดอนนา อยู่ดอนนา หลายอีหลีหมากเบน เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้น ต้นหมากเบนสุกหลายอีหลี หมากมัน นี่หมากมัน สุกเลย แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาไปตำนี่แฮงแซ่บนี่ หมากดิบมันนี่ เอาไปตำนี่แซ่บ หวาน นี่หมากสุกกำลังเหิมก็มี โอ้ เอาหมากดิบไปตำแซ่บพี่น้องเอ้ย เบน เดี๋ยวสิเอาหมากเหิมมัน นี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย หวาน มันสุกนี่หวาน ตอนมันยังดิบนี่ฝาดแล้วก็ส้ม สุกนี่หวานขนาด งัวควายพากันมาอาบน้ำ หอยสังล่ะอันนี้ ฮะ หอยเขือ โอ้ แกงแซ่บนะ หอยเขือ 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 หอม นี่ก็เห็ด เห็ดขาว เห็ดขอน แกงแซ่บเด้อนี่เนาะ แกงใส่หอยก็ได้บ่นี่ เห็ดนี่ เห็ดขาว เห็ดขอน งามอีหลี มีแต่ดอกอ่อนๆ เนาะ มีดอกอ่อนๆ อ่อนๆ น้อยๆ นี่ พอดี โอ้ เห็ดขอนเห็ดขาว ได้มาถุงหนึ่ง มันออกหลายเนาะ แกงใส่หอยนี่ก็แซ่บ มาถ่ายเบิ่งนำแหน่เด้อ ช่วงยามสายๆ สวยๆ มันออกมาหลาย ซอยกันเฮ็ดฮัง ใหญ่กว่ากะโออีกพี่น้องเอ้ย หลายคนก็ถามหา <coughs> เลขที่เฮือน หลายแม่มันได้ ใกล้สุดแล้วเข้าไปพี่น้องเอ้ย เข้ามาใกล้ชิดที่สุด อ้าวทุกคนเอ้ย มาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งอีก โอ้ย ใหญ่ขึ้นแล้ว ประมาณเดือน 9 เดือน 10 นี่ ช่วงออกพรรษานี่พี่น้องเอ้ย ปาโธ่ ลูกเต็มแล้วนี่ พี้ ช่วงอันเดือน 9 เดือน 10 นี่ ช่วงบุญอันข้าวสลากนี่ ปาโธ่ แม่อยู่ใน ใหญ่ขึ้นไวอีหลี อาทิตย์หนึ่งนี่ โอ้ ใหญ่ขึ้นเป็นปึกๆ เลย สุดยอดพี่น้องเอ้ย ต่ออันนั้น ต่อหัวเสือ ต่อหัวเสือพี่น้องเอ้ย นี่ ของแท้เลย ให้เบิ่งสดๆ เอาบ่ได้ก็ย้านคือกันแหละนี่ แต่ว่าก็อยู่ขางเฮือนเลย ใหญ่ขึ้นนับมื้อนับมื้อ แม่ต่อนี่มันออกไปนะ ไปหาขี้ดิน หาขี้อันนะ ขี้ควายนะ พวกขี้ควาย พวกดินตม มาปั้นเป็นฮัง ช่วงยามเช้านี่มันจะอยู่ใน ไปเบิ่ง เต็มเลย แม่อยู่ใน แม่มันอยู่ในเต็ม เปลี่ยนกันออกไปอันนั้น ไปหาเอาอันนั้นตม ไปหาเอาดินตม เอาขี้ควายบ่ ไปจั่งซั้นนะ ก็มาเฮ็ดฮัง โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ก็บ่กล้าอยู่ใกล้ปานใด ไกลเติบแหละ นี่แม่มันมาอีกแล้ว นี่ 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 สิอัปเดตให้เบิ่งกันทุกระยะระยะ บ่าวบัวไลก็อยู่ใกล้สุดนี่พี่น้องเอ้ย อยู่ประมาณอันนั้น บ่ฮอด ประมาณเคิ่งเมตรนี่แหละ ประมาณเคิ่งเมตร อยู่ประมาณเคิ่งเมตรกับฮังต่อนี่ บ่ไกลกันปานใด ดຽວຊິเซลฟี่กับฮังต่อก่อนจักบาด <laughs> ต่อหัวเสือ ต่อหัวเสือเพิ่นเอิ้น โอ้ย คันมันตอดนี่พี่น้องเอ้ย บอกว่า ผมนี่หงอกเบิดหัวเลยแหละนี่ ผมนี่ขาวผุเบิดหัวแล้วผมนี่ เพราะว่าแม่หนึ่งตอดนี่ หัวนี่หงอกเลยเด้พี่น้องเอ้ย ต่อหัวเสือนี่ อันตรายเด้ กำลังผลิตฮัง ผลิตลูก กำลังใหญ่ นี่ อยู่ขางเฮือนโลดพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ กัน